ตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า ชื่อตอนว่าการเปลี่ยนรูป หยุนเจียน นี่เธอ เธอ การโจมตีของหยุนเจียนนั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก จนทำให้ลั่วเจียงนั้นถึงกับพูดไม่ออก เธอ เธอไม่ใช่พี่หยุนเจียน ในเวลานี้ลู่หยูรีบเปิดปากของเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และร้องตะโกนออกมา ฮ่าฮ่า ตอนนี้เข้าใจแล้วสินะ แต่ก็ยังโง่อยู่ดี หยุนเจียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปทันที จากนั้นมือของเธอก็จับไปที่ใบหน้าของตนเอง และฉีกหน้ากากหนังมนุษย์ออกมา แสดงให้เห็นใบหน้าของอีกคน การเปลี่ยนรูปงั้นเหรอ ลัวเจียงพันรู้สึกตกใจ เขาเห็นใบหน้าที่แตกต่างจากใบหน้าของคนจีน อยู่เบื้องหลังหน้ากากผิวหนังมนุษย์ ใบหน้าที่นิ่งและสวยงามเมื่อสงบนิ่ง แต่กลับดูดุร้ายเมื่อเขายิ้มออกมา ทันใดนั้น หญิงคนนั้นก็ดึงเสื้อผ้าบนร่างกายของเธออีกครั้ง ในวินาทีต่อมา ลู่หยูและลั่วเจียงก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก ในเวลานั้นหญิงสาวที่อยู่ในชุดสีดำและมีมีดอยู่ในมือของเธอ นี่ใช่นินจาญี่ปุ่นหรือเปล่า เธอ เธอไม่ใช่พี่หยุนเจียนจริงๆด้วย เธอทำอะไรกับพี่หยุนเจียน ลู่หยูพลันร้องคำรามออกมาเสียงดัง เอาเป็นว่าฉันฆ่าผู้หญิงร่างเล็กคนนั้นไปแล้ว แล้วก็ลอกหน้าของเธอออกมาทำเป็นหน้ากากอย่างที่พวกนายเพิ่งเห็นยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า หญิงสาวพลันพูดออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่ง อะไรนะ เธอฆ่าหล่อนงั้นเหรอ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ลั่วเจียงก็พลันลุกขึ้นยืน ดวงตาของเขาเต็มด้วยความโกรธ เขาอยากจะฆ่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าในเวลานี้ ลู่หยูพลันหยิบลูกธนูยาวของเขาออกมา แล้วก็เล็งลูกธนูที่แหลมคมไปที่หญิงสาวคนนั้น แต่หญิงคนนั้นกลับดูเหมือนว่าจะไม่สนใจ ไม่กลัว เพียงแค่มองแล้วก็ตบมือขึ้นในอากาศ พร้อมกับพูดออกมาว่า ออกมาได้แล้ว ทันทีที่เสียงของเขาเบาลง ก็เกิดเสียงดังขึ้นรอบด้าน ซึ่งเห็นได้ชัดว่ากำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ในเวลานั้น ลัวเจียงและลู่หยูก็ได้เห็นคนห้าคนที่ยืนล้อมรอบพวกเขาอยู่ แต่ละคนสวมเสื้อผ้าสีดำ และก็ปกคลุมด้วยผ้าสีดำ พวกเขามีดาบยาวเท่ากับหญิงสาวคนนั้น เห็นได้ชัดว่านี่คือนินจาญี่ปุ่นห้าคน เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็ต้องตกใจ นอกจากผู้หญิงคนนี้จะเป็นนินจาญี่ปุ่น ก็ปรากฏนินจาญี่ปุ่นอีกห้าคน และแต่ละคนก็มีลมหายใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้เลย ฆ่าพวกเขาซะ ทันทีที่หญิงสาวญี่ปุ่นอ้าปาก พวกเขาทั้งหกก็เข้าโจมตีคนทั้งสองในทันที เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นี้ ชายทั้งสองคนก็ตัวสั่น และตกอยู่ในสถานการณ์ที่รุนแรง อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้ ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นข้างๆลู่หยู และเขาก็ไม่ได้กลัวการโจมตีมากมายของคนเหล่านี้เลย ทันใดนั้น การโจมตีด้วยความเร็วเช่นนี้ ทำให้คนมองเห็นได้ไม่ชัดในเวลากลางคืน เพียงแค่ได้ยินเสียงการปะทะ ปังปัง ต่อมาผู้โจมตีทั้งหมดต่างก็กระเด็นออกไป มีเพียงหญิงสาวและนินจาระดับเอสเท่านั้นที่ตอบโต้อย่างรวดเร็ว และหลบหนีการโจมตีนี้ได้ทัน หญิงสาวและนินจาระดับเอสได้ถอยห่างออกไปหลายเมตร ด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับหยุดลง และในเวลานี้พวกเขาก็เห็นร่างที่อยู่ข้างๆลู่หยู นั่นใช่หลินเฟิงที่กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ เธอเป็นคนญี่ปุ่น หลินเฟิงมองไปยังหญิงสาวคนนั้นและพูดออกมา บ้าจริง นายกลับมาได้ยังไง นายไปแล้วไม่ใช่งั้นหรือ หญิงสาวได้พูดออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ฉันไปแล้ว แต่ฉันกลับมาอีกครั้ง ทำไมงั้นเหรอ เธอสงสัยอะไรหรือ หลินเฟิงได้กล่าวขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม อืม กลับมาทันเวลาพอดี งั้นก็ตายไปพร้อมกันเลยละกัน ทั้งสามคนนี้จะไปลงนรกด้วยกัน พวกเขาจะได้ไม่เหงา หญิงสาวได้พูดออกมาอย่างเย็นชา หลินเฟิงฟังคำพูดของเธอ และเขาก็ยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็เห็นนินจาทั้งหกคน และก็ทำเป็นนับอย่างจริงจัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่นี่มีพวกเธออยู่ทั้งหมดหกคน แล้วมันจะสนุกไหมที่จะได้ลงนรกด้วยกัน หลินเฟิงได้กล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ในเวลานี้นินจาระดับเอสได้หายตัวไปทันที หลังจากได้ยินเสียงดัง เร็วเข้า อย่ามัวแต่พูดไร้สาระ เดี๋ยวถ้าพวกสมาคมป้องกันราชอาณาจักรมาอีกแล้วก็ได้ลำบากแน่ เมื่อนินจาระดับเอสหายไป หลินเฟิงก็รู้สึกได้ถึงอันตรายที่มาจากด้านหลังของเขา โดยไม่ต้องพูดอะไร หลินเฟิงมีดาบทองคำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที มันเป็นประกายระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า ทำให้โลกรอบตัวของเขากลายเป็นสีทอง ดาบทองคำขนาดมหึมา ได้ฆ่าพลังแห่งความน่ากลัวในทันที ทำให้เห็นรูปร่างที่ปรากฏอยู่ด้านหลังของหลินเฟิง มันเป็นนินจาระดับเอสที่หายไปก่อนหน้านี้ ในวินาทีที่นินจาโผล่ออกมา เขาถึงกับตกใจ ทันใดนั้น ดาบมหึมาก็ตกลงบนศีรษะของเขา ใบมีดขนาดใหญ่นั้นทำให้ชายที่แข็งแกร่งในระดับเอสเกิดความกลัวที่ดาบใหญ่ตกลงมาที่หัวของเขา เมื่อได้ยินคำสั่งของนินจาระดับเอสที่แยกตัวออกมา ในเวลานี้นินจาคนอื่นๆ ต่างก็เข้าโจมตีหลินเฟิงเช่นกัน เมื่อมองสิ่งเหล่านี้ ลู่หยูและลั่วเจียงก็รีบเข้าไปข้างหน้าเพื่อร่วมต่อสู้ด้วย แต่พวกเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งของคนเหล่านี้เลย พวกเขาถูกโจมตีกลับมา และกระเด็นถอยออกไปทีละคน เมื่อเห็นอย่างนี้ หลินเฟิงจึงทำการตัดนินจาสองคนด้วยดาบเล่มหนึ่ง ซึ่งช่วยลดแรงกดดันลงไปได้มาก แต่สิ่งที่หลินเฟิงไม่ได้สังเกตก็คือ นินจานั้นไม่รู้ว่าหายไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ หลินเฟิงรู้สึกถึงลมหายใจที่รุนแรงที่ได้ล็อกตัวเขาเอาไว้ และเขาก็ไม่สามารถบอกทิศทางได้ว่ามันมาจากทิศทางไหน หลินเฟิงแค่รู้สึกต้องระมัดระวังตัว และทันใดนั้นใบมีดขนาดใหญ่ก็ได้ตัดมาที่หัวของเขา มันเร็วมาก หลินเฟิงไม่มีเวลาตอบโต้ ดังนั้นเขาจึงต้องยกดาบขนาดใหญ่ขึ้นไปป้องกันในอากาศ และชนเข้ากับดาบยาวของเธอ เพราะว่าการโจมตีของหลินเฟิงเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว และไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมด ซึ่งนำไปสู่ความแข็งแกร่งที่ไม่เพียงพอ และก็มีร่องขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใต้ตัวของเขา มันแตกไปยังทุกที่ และแผ่ลามไปทุกด้าน ด้วยรัศมีประมาณ ห้า เมตร ในขณะที่หลินเฟิงอยู่ใจกลางของร่องนั้น เขาก็เงยหน้าขึ้น มองไปยังนินจาญี่ปุ่น และถอนหายใจ พร้อมกับกล่าวออกมาว่า ความแข็งแกร่งของนินจาผู้นี้ยังคงเหนือกว่านินจาระดับเอส เขาประมาทเกินไป ในเวลานี้หลินเฟิงรู้สึกว่าฝ่ามือของเขาเหมือนกับเป็นอัมพาต และร่างกายของเขาก็สั่นจนแทบรู้สึกปวดหัว เห็นได้ชัดว่าหลินเฟิงได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามก่อนที่หลินเฟิงจะได้ฟื้นตัว ร่างของนินจาระดับเอสก็ได้หายไปอีกครั้ง และนินจาญี่ปุ่นก็รีบวิ่งตรงเข้าหาหลินเฟิงอีกครั้ง ทันทีที่หลินเฟิงเห็นว่าทั้งสองมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี หนึ่งอยู่ในความสว่าง และอีกหนึ่งอยู่ในที่มืด ในขณะเดียวกัน นินจาญี่ปุ่นอีกสี่คนก็ปิดล้อมลู่หยูและลวดเจียงเอาไว้ ชัดเจนได้ว่าพวกเขาไม่ใช่คู่แข่งของคนเหล่านี้เลย เมื่อหลินเฟิงอยู่คนเดียว การเผชิญหน้ากับนินจาระดับเอสที่ทรงพลัง ก็ยากที่จะรับมือ และกลายเป็นสถานการณ์ที่เร่งด่วนไปแล้ว แต่หลินเฟิงก็ไม่กลัวเลย เขามองไปที่นินจาญี่ปุ่นที่วิ่งเข้ามา และรู้สึกถึงนินจาระดับเอสที่หายไปก่อนหน้านี้ เขายิ้มมุมปากและกล่าวว่า ออกมา ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว เสียงดังขึ้นมาที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วของหลินเฟิง และแสงหลายสีก็เริ่มเปล่งประกายออกมา จากนั้นสัตว์วิญญาณก็โผล่ออกมาทีละตัวทีละตัว